วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรม
มีคนพยายามจะเปรียบเทียบภาพระหว่างทักษิณชินวัตรกับอองซานซูจีในแง่มุมการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ไม่สามารถที่เปรียบเทียบระหว่างคนสองคนนี้ได้เลย คนหนึ่งแม้จะเป็นผู้หญิงแต่หาญกล้าท้าเผด็จการทหารยอมถูกควบคุมคุมขังเพื่อยืนหยัดต่อสู้ในหลักการที่ตัวเองเชื่อ แต่อีกคนหนึ่งพร้อมฉวยโอกาสร่วมมือกับเผด็จการเมื่อจะได้ประโยชน์ทางการค้าขึ้นมาบริหารบ้านเมืองก็มีแต่ทุจริตคอร์รัปชัน เมื่อมีการนำเรื่องคดีความขึ้นสู่ศาลและศาลพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษก็หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ และก็จะฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองเป็นนักประชาธิปไตยต่อสู้กับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยอ้างว่าผู้มีอำนาจอยู่ข้างหลังทั้งหมดทั้งสิ้นก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นมองอย่างไรก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ